นี่นะครับ
ได้ค่ะได้
ส้มโอ เพิ่งแกะกันใหม่ๆเลยนะครับ ทำหลังร้านเลยใช่ไหมพี่ นี่สดๆกันเลยนะ นี่เรียบร้อย แน่นๆ
อย่างเดียวเลยนะ
ตัวนี้อยู่ที่อ่าร้านยำนะครับยำตามใจเลยนะครับห้าสิบบาทนะครับ
สองอย่างนะลูก
เรียกได้ทุกอย่างเลยนะครับนี่ อยู่ที่ถนนคนเดินประจวบนะครับศุกร์กับเสาร์ สวัสดีครับเจ๊ นี่ มาเที่ยวกันได้ศุกร์กับเสาร์นะครับ ก็เริ่มขายสี่โมงนะเจ๊เนาะ
ค่ะ
อืม แน่นๆเลย มาอยู่ตรงนี้หอมกะปิมาก
กะปิปลาร้าก็มีนะคะวันเนี้ย
กะปิปลาร้าก็มีนี่ มันดูอลังอลังยังไงก็ไม่รู้ <laughs> เยอะ มากเลยนะครับเลือกใส่ตามใจชอบกันเลยนะ จำกัดกี่อย่างครับ
กี่อย่างก็ได้ค่ะ
กี่อย่างก็ได้ด้วยโอ้โห
รวมเลยชี้ได้เลยจะกินอะไร
ชี้ได้เลย
นี่นะ
นี่ครับ
อะไรอีกคะ ม่วงนี่นะ บอกขายดีจะหมดแล้ว นี่นะ
นี่นะครับ
ได้ค่ะได้
ส้มโอ เพิ่งแกะกันใหม่ๆเลยนะครับ ต้องบอกว่าน่าทานมาก อันนี้กะปิปลาร้าใช่ไหมครับ
อันนี้กะปิหวานจ้ะอันนี้กะปิปลาร้า
กะปิหวาน อ๋อนู่นปลาร้า
ทำน้อยๆก่อนคนยังไม่ค่อย
อืม นี่เรียบร้อย แน่นๆ สั่งกันได้เลยจ้า ก็มีของมากมายให้เลือกกันเลยนะครับ สั่งได้ทุกอย่างเลยนะครับ
ค่ะ อะไรดีคะ
ส้มโอ ส้มโอชมพู่
อะไรนะคะชมพู่ ส้มโอเหรอคะองุ่น ผลไม้รวมอะไรอีกไหม อะไรอีกไหมคะอันนี้อร่อยนะคะ
ก็บอกว่าร้านพี่ก็ทำสดๆกันเลยนะครับ นี่คุณพี่ ทำหลังร้านเลยใช่ไหมพี่ นี่สดๆกันเลยนะ
ยำนะคะแยกเหรอคะอ่ะ
แล้วประกันว่าไม่ไม่ไม่เหม็นโอแน่นอนผลไม้นะครับ เพราะว่าเขาทำหลังร้านเลยนะครับ นี่
ผลไม้สดเลยจ้า
สดๆกันเลยนะ
เอาอีกชุดหนึ่งยำเลย
อืม
อะไรคะ
โอ
พอไหมคะ พอนะ อันนี้นะ ยำยำนะคะอันนี้
ยำไม่ยำก็บอกแม่ค้าได้เลยนะครับถ้าใครอยากจะยำนะ นี่ อันนี้เขาเรียกอะไรพี่
อันนี้กุ้งกะปิกุ้ง
กะปิกุ้ง
กะปิแห้ง
อืม นี่ แน่นๆ เรียบร้อย
ค่ะ
จ้า
หนึ่งร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะช้อนหยิบได้นะคะ
แก้วขมิ้นมะม่วงเบาแล้วก็ส้มโอ
แก้วขมิ้นนะครับ อันนี้สีเหลืองนะเป็นมะม่วงเหลืองๆแก้วขมิ้นนะครับ มะม่วงเบานะครับนี่
เอ่ออันนั้นกะปิใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใส่กะปิ
ส้มโอนะครับ
ยำหรือแยกลูก
ยำกะปิ
ยำกะปินะ อ้าวน้องชายยำ
ยำกะปิ ต้องบอกว่ามายืนตรงนี้หอมกะปิมากเลยนะครับ
น้องกินเผ็ดไหมลูก กินเผ็ดไหมคะ อันนี้โรยด้วยพริกกะลาว
นี่ เรียบร้อย
กระท้อนก็ไม่มี อ๋อกระท้อนมีนี่ไง มีคะลูก
เอามะม่วงมันกับ พริกเกลือธรรมดา
แยกกันลูก ฮะ
มะม่วงมันนะครับ
ห้าสิบบาทลูกเท่ากัน พริกเกลือธรรมดานะคะ
ยำไม่ยำก็ห้าสิบบาทนะครับ นี่
แล้วก็กระท้อน แล้วก็กระท้อน กระท้อนอันหนึ่ง ขอน้ำปลาหวานกล่องหนึ่งแล้วก็ชมพู่กับองุ่นกล่องหนึ่งชมพู่กับองุ่นก็น้ำปลาหวานใช่ไหม
ค่ะลูก
เอากระท้อนอย่างเดียวน้ำปลาหวานกล่องหนึ่งแล้วก็ชมพู่กับองุ่นแยกกัน แล้วก็ชมพู่กับองุ่นกล่องหนึ่ง
ค่ะแยกเหมือนกันนะ
น้ำปลาหวานแยกแยกน้ำปลาด้วยนะ แล้วก็ เอาส้มโอกับผลไม้รวม
อันนี้ชมพู่กับองุ่นเหรอคะ
ชมพู่กับองุ่น
น่าทานมากเลยครับของทุกอย่างสดๆใหม่ๆกันเลย นี่
แล้วก็อะไรอีกลูก
ผลไม้รวมกับ ว่าอันนั้นแยกกุ้ง
แยกทุกกล่องนะ
เอ่ออันนี้แยก
ค่ะ อันนี้สองกล่อง ร้อยห้าสิบค่ะลูก
แก้วขมิ้นจอกหวานๆนะครับ
เปรี้ยวเปรี้ยวมันมันมันหวาน
เปรี้ยวๆมัน
อะไรอีกคะแค่นี้มะม่วงมันเอาไหม ไม่เอาอันนี้นะ
อันนี้ไปก็ได้หน่อยหนึ่ง
ๆมะม่วงเบา
ยำหรือแยกคะ
แยกค่ะ
ยำไม่ยำก็อยู่ที่ห้าสิบบาทนะครับแล้วแต่ลูกค้าเลือกเลยนะครับวัตถุดิบก็เลือกตามใจชอบเลย
น้ำปลาหวานหรือกะปิ
เอานั่นเอากะปิไปอันแล้วก็เดี๋ยวซื้อน้ำปลาหวานต่างหากค่ะ
อ๋อ ตอนนี้หนึ่งร้อย
น้ำยำก็เยอะจนลูกค้าเลือกไม่ถูกเลยนะครับ <laughs> ลูกค้าเลือกไม่ถูกเลย
เป็นร้อยห้าสิบใช่ไหมคะ
ค่ะ
อืม
ร้อยหนึ่ง
อ๋อร้อย เอาอันนี้แล้วก็มะม่วงแล้วก็ส้มโอ
ตะลิงปิงแล้วลูก
ใช่เท่าไหร่คะ
ห้าสิบบาทลูกแยกน้ำหรือยำคะ
ยำก็ได้
ตะลิงปิงแล้วก็อะไร
มะม่วงส้มโอ
น้องเอากะปิน้ำปลาหวานนะลูกผสมกันได้นะ ถ้าน้ำปลาหวานมันจะหวานอย่างเดียว หอมกว่าไหม นะ หอมกว่าน้ำปลาหวานอย่างเดียว
ขายแค่สองวันนะครับศุกร์กับเสาร์ถนนคนเดินประจวบนะครับถ้าใครจะมานะครับ ทางร้านจะเป็นผลไม้สดไม่ใช่ผลไม้ดองนะ
มีแช่อิ่มนิดหน่อย
มีแช่อิ่มด้วยนะครับนี่
อันนี้เอาอะไรลูก
นี่
เอาน้ำปลาหวานครกใหญ่ อันนี้เอาอะไรลูกของแถมเนี่ยกะปิไหมลองดูนะ
ชุดนี้ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยค่ะ
อืมโอเคครับ
ค่ะ ค่ะ
ของหนูกล่องแรกเอา อ่าองุ่นส้มโอแล้วก็ชมพู่ผสมกันค่ะ
อ๋อ
อันนี้สอง อันนี้ไม่ต้องยำนะคะ
ค่ะน้องกินใช่ไหมคะเนี่ย
แล้วก็ อีกสองกล่องเอา มะม่วงมันกล่องหนึ่งแล้วก็มะม่วงกะทิ
แยกเหมือนกันนะคะ
ค่ะแยก
อันนี้ยำเลยค่ะ มะม่วงมันนี่นะคะ
กินตรงนี้น้ำลายแตกเลยนะ <laughs>
ของกะปิ
ของหนูเป็นร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่ค่ะลูก
อันนี้หนูโอนแล้วนะ
จ้าลูกจ้ะ อันนี้แยกอีกอันหนึ่งนะ
ค่ะอันนี้ก็อันนี้ค่ะ
น้ำปลาหวานนะลูก น้ำปลาหวาน
อันนี้ใส่กะปิเลย
ใส่ใส่ไปเลยใช่
ลืมบอกว่ายำเลย
ยำไปเลย
ไหมคะอ๋อ
ยำกะปิ
ลืมลืม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
กระปุกละห้าสิบบาทนะครับ ชุดนี้ก็อยู่ที่ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
นี่ครับ
เอา ให้ชมพู่เหรอ แยกนะ
แยกน้ำแยกน้ำ ก็กินค่อยไปยำพรุ่งนี้
อันนี้แยกไปนะครับไม่ได้ยำนะครับ
ได้กินพรุ่งนี้
ยังไม่กินวันนี้
ซื้อทุกอาทิตย์เลยอ่ะ
โอเคครับ ถ้าใครจะมาก็มาได้นะครับ
กินวันหยุด
ศุกร์กับเสาร์ถนนคนเดินประจวบนะครับ สี่โมงถึงสามทุ่มครึ่งนะครับ นี่มาได้เลย โอเคจ้า สำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบายจ้า
อ้าวเจ้านี่มา ไม่บอกเลยอะ